เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวยงามจางหายไปตอนไหน เพราะอะไร คำถามยังค้างในใจ อยากขอสักครั้งได้ไหม กลับมาตอบคำถามที่มีแต่เธอที่รู้ เพราะอะไร เหตุใดเธอต้องไป รักของเราที่สวย
ขอน้ำหน่อย
ค่ะ พอไหมคะ
มาเนี่ยต้องการอะไร
ขอเงินนะครับ
เอาเงินไปทำอะไร
เอาไปเล่นเกมครับ
เอาเงินไปเล่นเกม ไม่เอาเงินมาทำประโยชน์อย่างอื่นเหรอ อย่างเช่นเอาไปเรียนอย่างเงี้ย
เรียนแล้วมันดีอะไรครับ เบื่อก็เบื่อ เล่นเกมกับเพื่อนสนุกกว่าเยอะเลย
มันเป็นอนาคตของตัว เอง จบไปทำงานทำการมีเงิน ดีกว่าไปเล่นเกม เกมมันเล่นได้แล้วมีประโยชน์เหรอ ถามหน่อยดิ
ตกลงพ่อเขาจะให้เงินไหมครับ
ถ้าพ่อบอกว่าไม่ได้
ไม่ได้งั้นผมหาเองก็ได้
กลับมานี่
ช่างมันเถอะ
หน้ามันอะไรมาฮะ
ผมไม่เรื่องสารภาพครับ
อ่ะว่ามา
ผมขอโทษครับ ผมสำนึกผิดแล้วครับ ที่ผมทำไม่ดีกับพ่อไว้ครับ
เห็นไหมล่ะ ผลจากการเล่นเกมมากไม่สนใจการเรียนเป็นไงมาล่ะ ที่พ่อตักเตือนลูกเนี่ย
ครับ
ให้ลูกอ่ะมีจิตสำนึกให้ตั้งใจเรียน อนาคตน่ะโตไปมีการมีงานทำ เมื่อพ่อไม่อยู่อ่ะลูกจะอยู่ได้ไหม
ครับ เข้าใจแล้วครับ
ช่างไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย
เออ สักขัดได้ไหม
เอาดิมาไกล
เฮ้ยเยี่ยไม่เอา
ไกลๆมา
เอออย่างงั้นแหละ
ไกลๆมา
ขี้เกียจซื้อเสื้อใหม่เดี๋ยว
มันต้องแบบ
เย้
เออ
เอ้ยอย่าไปจับดิ อ้น
เอ้ยมึงไม่ต้อง
เขาว่าใส่สายนี้ด้วยว่ะเผื่อ
ลูบผมดิจะจิกผมให้มึงผมมึงแข็งไอ้เหี้ยเอออย่างเงี้ย